เปิดประวัติไฮโซลูกนัททายาทหมื่นล้าน ผู้หลงใหลในอาวุธปืน ย้อนรอยประวัติทายาทนักธุรกิจหนุ่มหมื่นล้าน ไฮโซลูกนัทหรือนายธนัทธนากิจอำนวย ผู้หลงใหลอาวุธปืน ปัจจุบันอายุ สามสิบสาม ปี ไฮโซลูกนัทเป็นลูกชายคนโตของนายกิติ ธนากิจอำนวย ที่เป็นถึงเจ้าของบริษัทมหาชนโนเบล ดีเวล็อปเมนต์ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มูลค่านับหมื่นล้าน กับนางอมรพิมลธนากิจอำนวย โดยคุณแม่เป็นลูกสาวคนกลางของนายอำนวยวีรวรรณอดีตนักการเมืองชื่อดังคนหนึ่งของไทย โดยก่อนหน้านี้ไฮโซลูกนัทจะชอบเรื่องความเร็ว วงการซิ่งก็เคยนำรถเฟอร์รารี่ลงสนาม เป็นที่ฮือฮาของวงการมอเตอร์สปอร์ตมาแล้ว และยังชื่นชอบการขี่ม้า ทั้งยังมีความเป็นศิลปิน เพราะเคยทำเพลงเป็นของตัวเองอีกด้วย ชื่อเพลงว่ายอม จนต่อมาไฮโซลูกนัทเป็นที่รู้จักหลังจากที่ตนนั้นได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์สลายคาร์ม็อบเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้รับบาดเจ็บที่บริเวณดวงตาและใบหน้าทำให้สูญเสียการมองเห็นที่ดวงตาข้างขวา ในด้านของทางการเมืองไฮโซลูกนัทยังเคยเข้าม็อบกปปส โดยเข้ามาเป็นอาสาสมัครหลังเวทีและลงสมัครสสกรุงเทพมหานคร เขต สิบห้า พรรคประชาธิปัตย์ในนามกลุ่มนิวเดม จากนั้นขอยุติบทบาททางการเมือง เมื่อที่ประชุมพรรคประชาธิปัตย์มีมติสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี ในส่วนของเส้นทางความรักเคยแต่งงานกับแอนนา อดีตภรรยา เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่ช่วงปลายปีจะมีข่าวว่าทั้งสองเลิกรากันแล้ว ล่าสุดไฮโซนัทกลับมามีชื่อปรากฏเป็นข่าวใหญ่อีกครั้ง หลังตำรวจเข้าค้นบ้านและควบคุมตัวไฮโซนัทพร้อมพบกับปืน ยี่สิบ กระบอก กระสุน หนึ่งพัน นัด พร้อมยาเสพติด ติดตามข่าวสารสดใหม่ เจาะลึก รวดเร็วทุกเหตุการณ์ได้ที่ News One